สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนค่ะมารู้จักสมาชิกมามาค่ะ เดี๋ยวเรียกแป๊บหนึ่งนะคะ อามาเลยลูกมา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  เอ้ยตัวสีดำนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ ชื่อมาเรียนะคะ ทุกคนเป็นตัวที่เล็กมากนะคะ ตัวนี้ตัวเมียเด้อตัวเมียน่ารักไหมคะตัวนี้เป็นตัวที่เล็กที่สุด แต่ว่าก็เป็นพี่สุดนะคะ ทุกคนไปไปดูตัวต่อไปดีกว่าตัวนี้ แต่ว่าเรามีทั้งหมดสิบตัวนะทุกคนเออโอเค ไปต่อไปอุ๊ยอุ๊ยเจอแล้วเจอแล้ว ลูกชายค่ะ ตอนนี้เราเจอลูกชายนะคะทุกคนนี่เอ้ยเป็นไงลูกหืม อาร์ตเอาเอาถ่ายร้อยอะตัวนี้นะคะเป็นตัวผู้นะคะจะบอกนะคะว่า ขนน้องร่วงง่ายมากเดี๋ยวให้ดูนะคะแป๊บหนึ่งรูดแป๊บรูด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 ขนนะคะ เราแค่ทำเบาๆโอ้โห ทุกคนนี่มันอะไรโอเค ลูกบ้าบ๊ายบายนะลูกนะเดี๋ยวมาถ่ายใหม่หลับให้สบายไปค่ะต่อไปคุณแม่คุณแม่มันอยู่ไหน หาไม่เจอ อ่ะเจอเลยทุกคนอยู่ใต้ท้องรถ อุ้ยตัวนี้นะคะมาแล้วนะคะ ตัวนี้เรารักสุดนะคะเป็นคุณแม่หมานะคะเกิดลูกๆทั้ง สี่ตัวนะคะอุ้ยไม่สามตัวตามจริงห้าแต่ว่าให้เข้าไปสองตัวนี้ชื่อมีเงินนะทุกคนชื่อมีเงินตัวที่แล้วชื่อมีทองนะคะ ต่อไปหาไม่เจอตัวสุดท้ายน่าจะอยู่หลังบ้านเฮ้ยเดิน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  เดินไม่เจอค่ะเดินต่อไปเอ๊ะเอ๊ะ เจอแล้วอย่าดัง นี่นะคะทุกคนมาโดยนอนอยู่ค่ะโอเคตอนนี้เป็นตัวเมียนะคะเดี๋ยวเราไปหาน้องกัน ว่าไงลูก ฮะ อุ๊ยคันแล้วลูกตัวนี้ไม่ค่อยเล่นนะคะเป็นเด็กไม่ขี้เล่นโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้บ๊ายบาย